will be deployed in five seconds prepare to engage you're the apple of my eye ได้นะเนี่ยได้นะเนี่ยได้นะเนี่ยนี้ t ี้บอกกันเดียววันนี้ ออออยย่โเเคพืนผมดีนะดีมันอย่างนี้แหละ <c oughs> มาธันบูพอดีถือว่าเริ่มเกมมาได้ดีนะครับเนาะคีร่า I no want, I want one them. can stop love! มาดิมาดิมาสิไม่ต้องเล่นเอาผมตัดมือลั่นไปกดแข็งมไม่เป็นไร <c oughs> มือลัน่นมือลั่นนะครับมือลัน่น ยังไงเมื่อกี้ผมก็ไม่ตายนะแต่ว่าอยู่ดีๆมันค้างอะ่ะแล้วเน็ตปิงก็ไม่ขึ้นเอ s พีเอก็ไม่ตกนะครับแต่ไม่รู้ว่าค้างเพราะอะไรอยู่ดีๆจอค้างไปเฉยเลยไม่เป็นไรเนาะไม่เป็นไรเราก็ฟาร์มแก้ได้นะครับเดี๋ยวเกมมันไม่ถึง เอาได้ไหมเปิดได้ไหมย้ารอันติแล้วนะถารอันติแล้ว เพื่อนมากเจ็นไวด้วยค่ะ ไม่ได้พูดอะไรพอดีผมมีสมาธิเล่นอยู่นะคือตัวมันค่อนข้างที่จะต้องใช้จังหวะนิดนึงนะครับผมว่าเอาจริงๆคีล่าเล่นยากกว่าทารคอนแคความรู้สึกผมไม่เห็นะแต่ถ้ามันเกิดแล้วมันคือมันเก่งจัดเลดเกม <God. S 1> พอเล่นนี่ผมน่าจะทีเดียวตาย night club my heart you lost your chance no one can stop me look at the team has destroyed a tower where do you think you're going an ally has been defeated. His is mine. I'm coming for you. No, no, no. มีเพื่อนอย่างเงี้ยผมเล่นมามาแอตแทกเลยเพื่อนแอตแทกแอตแทกแอทแทกโอ้โหพอเล่นมันเลงผมเว้ย จะตายแล้วฟอเรนตันแหละเพื่อนหมดตรงนี้ยังไงก็หมดเหลือหาย,ยาตัวเดียวสบายสบายฟอเรนนี่มันโฟกัสผมเลยสงสยัยสงสัยผมไปกดเลนเขาไปเยอะนะตอนช่วงตน้ตนเกม เอาจะรับสวดแบบนี้เป็นไงล่ะอืมติดใช้เล่นใช้หัวไปเลยก็ได้นะครับเพราะว่ามันกูดาวไวัยละเล่นเกมละ Ultimate! What do you think? No! tower has been destroyed! Don't run for me! I miss my mom's cooking. Your team has destroyed a tower! Okay, I'm okay, I'm okay. Okay. Keep an eye on a I want a hug! You're the apple of my eye. Dragon has been summoned! ผมว่าถ้ามีใครเดินผ่านมานี่ตายแล้วเนี่ยเอาฟอรเนเลยแล้วกันเอาเ ไได้หมเจ็บนะเจ็บนะ เราไมทเลเล่นมากเลยตายฮแพ้ <arts> <c oughs> <le> เอาดาร์กอีกตัวเลยนะเอาดาร์กเพื่อนอีกตัวไปได้ไหม โ,โดนโห้าโดนไฮเาเตลำทเทลเราไม่อยู่นะเลละมื่อกี้ถ้าเทล,ลอยู่น่จะได้หมดแต่ไ่าจะจบแล้วแหละมันแตกสามทางแล้วเนาะทเทล,ล,ทเทล,ลไปโดนรวบอีกอเจจจบแน่นอนโอเคครับตอนเกมนี้เนาะก็ คงให้เพื át, ่อนอย่างเดีย <Charl ott es> วเลยเนาะโอเคสวยงาม เพื่อนเราค่อนข้างเล่นดีมากเลยนะครับเกมนี้เนาะอะ,อะถ้าเ,เพื่อนๆชอบคลิปนี้นะครับเนาะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด s u b สไครต์ด้วยนะครับจะเป็นกําลังใจให้ผมนะครับทาคลิปต,ต่อไปมากเลยนะครับก็อาส่วนจะเป็นคลิปอะไรต่อไปนั้นก็รอติดตามกันได้เลยนะครับเนาะก็ะพยายามจะลงให้ทุกวันนะครับผมเนาะก็ส่วนวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับแล้วเจอกันบ๊ายบาย